สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครูปาย
สวัสดีครับครูเงาะ
ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในวันที่สามนะคะ เกี่ยวกับโครงงานข้าวของเรานะคะ
ใช่ครับ
เด็กๆก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ เรื่องอ่ากำเนิดต้นข้าว เด็กๆก็รู้แล้วว่าที่มามาจากไหนนะคะ แล้วก็มาดูว่ากว่าจะได้ข้าวมาเราได้มาอย่างไร
อ่าใช่ครับ
นะคะ และในทุ่งนาของเรามีใครบ้างอยู่ที่ทุ่งนาของเรานั่นเองนะคะ วันนี้วันที่สาม
ครับ
คุณครูง้อกับครูปายก็จะมา บอกลักษณะของข้าว
อืมใช่ครับ
ให้เด็กๆได้รับรู้ว่าข้าวแต่ละชนิดแต่ละประเภท มีความแตกต่างและลักษณะ
มีลักษณะอ่า เป็นอย่างไร
อย่างไร นะคะ
นะครับ อ่ะนะครับวันนี้นะครับครูเงาะครูปายก็จะพาเด็กนะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของข้าวนะครับ ซึ่งข้าวนะครับมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละชนิด นะครับวันนี้นะครับครูเงาะครูปายก็จะพาเด็กนะครับมาเรียนรู้ทั้งหมดสามชนิดนะครับอ่ะภาพแรกขึ้นมาเลยนะครับภาพนี้
อ่าที่หนึ่งก็คือนะคะ
นะครับภาพนะครับข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิ
นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะครูปาย
ครับครูเงาะ
ก่อนที่จะมาเป็นข้าวเม็ดสีขาวๆเงี้ยค่ะ
อ่า
เราจะต้องมาเป็นข้าวเปลือกก่อนนะคะ
อ่าข้าวเปลือกนะครับ
นะคะ เด็กๆดูเลยนะคะข้าวเปลือกข้างบนเลยนะคะ
ดูข้างบนเลยนะครับข้าวเปลือกนะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองนะครับมีเปลือกหุ้ม
ข้าวเปลือก ใช่แล้ว ห่อหุ้มเมล็ดเนื้อในอยู่อีกนะคะ
อยู่ข้างนอก ใช่ครับเมื่อเราแกะเปลือกออกมานะครับจะเป็นข้าวสีขาว
ใช่แล้ว
นะครับอ่าเราเรียกว่าข้าวสารนะครับอ่าอันดับแรกเป็นข้าวเปลือกก่อนนะครับเมื่อเราแกะเปลือกออกมานะครับจะเป็น
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ เรานำข้าวเปลือกไป
ไป สี
สีหรือว่านำไปแปรรูปนะคะก็จะออกมาเป็นเมล็ดสีขาวๆเราเรียกว่า
นะครับใช่ ใช่ครับซึ่งเราเรียกว่าข้าวสาร
ข้าวสารหรือข้าวหอมมะลินั่นเองนี่ค่ะดูด้านบนเลยนะคะภาพด้านบนเลยนี่คือเรียกว่าข้าวหอมมะลิจะมีลักษณะเม็ดสีอะไรคะครูปาย
ใช่ นะครับ เม็ดสีขาวครับ
ขาวนะคะซึ่งเด็กๆและผู้ปกครองจะทานเป็นประจำและทุกครัวเรือนเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่แล้วครับอ่าแล้วทีนี้นะครับ อ่า ข้าวพันธุ์ที่สองนะครับเราจะเรียกว่าข้าวกล้องนะครับข้างบนเลย
ข้าวกล้องนั่นเองข้างบนเลยค่ะ
อ่าข้าวกล้องนะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับแล้วก็สีน้ำตาลเล็กๆแซมเข้ามานะครับอันนี้เราเรียกว่าข้าวกล้อง
อ่า อ่อนๆใช่แล้วค่ะ อืม ข้าวกล้องใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะ
นะครับ แล้วอย่างที่สามนะครับ
อย่างที่สามเลยนะคะ
เออสีนี้เลยเราดูนะค่รับอ่าเมล็ดข้าวสี
นี เลยเม็ดสีดำ
ม่วงม่วงดำดำ
ดำดำ
นะครับ เราเรียกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไรซ์เบอร์รี่ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ซึ่งข้าวแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ คุณค่าทางอาหารนะครับ ที่แตกต่างกัน
มี
นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อย่างข้าวหอมมะลิที่เรารับประทานกันทุกวันนะครับ มีลักษณะสีขาวนะครับ ก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการ ที่วิตามินเยอะแยะ เลยนะครับอ่าส่วนข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องนะครับ ข้าวกล้องนี้ก็ให้คุณค่าที่เยอะแยะเหมือนกันนะครับ วิตามิน เยอะมากเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็จะมี วิตามินนะครับที่เยอะ เหมือนกันนะครับ ซึ่งข้าวแต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันครับคุณเงาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเด็กๆคะสังเกตดูข้าวนะคะ เราเรียกว่าข้าวเหมือนกัน แต่ลักษณะสี ไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกัน
แต่ลักษณะของเมล็ดเหมือนกันใช่ไหมคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
ค่ะเอ๊ะครูปายเราลืมไปอีกหนึ่งข้าวนะคะ ที่เด็กๆชอบทานกับหมูปิ้งกับไก่ย่างนะคะครูปาย
อ๋อ อ่าเราเรียกว่าอะไรเอ่ย
เราเรียกว่าข้าวอะไรคะ
เราเรียกว่าข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวนี่เลยค่ะข้างบนเลยค่ะ
อ่าข้างบนเลย
เด็กๆหลายคนชอบทานข้าวเหนียวมาโรงเรียนตอนเช้า
อ่า
คุณครูจะถามว่าวันนี้กินข้าวกับอะไร เด็กๆก็จะตอบว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งครับข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะคะข้าวเหนียวก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ข้าวทุกชนิดมีประโยชน์กับร่างกายของเด็กๆและคนเราทุกๆคนเลยนะคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
อ่ะเรามีคำคล้องจองเกี่ยวกับข้าวมาฝากเด็กๆด้วยใช่ไหมคะครูปาย
ใช่แล้วครับ
อ่ะคำคล้องจองนี้มีว่ายังไงคะครูปายคะ
อ่า อ่า
อ่าขอเอ๋ยขอข้าวนะคะ เรากินทุกวัน กว่าจะได้มานั้น ชาวนาเหนื่อยหน่าย มีข้าวหลายอย่างต่างให้คุณค่า
ต่างให้คุณค่า
ผัดไทยราดหน้า
ครับ
ทำจากข้าวเอ่ยนะคะ นี่คือคำคล้องจองของข้าวนะคะ แล้วคุณครูเงาะกับคุณครูปายก็จะมีเพลง
ครับ
ค่ะเพลงที่มีชื่อว่าเจ้าต้นข้าวเอ๋ยมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงจบไปแล้วนั้น เดี๋ยวคุณครูเงาะกับครูปายก็จะมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วย วันนี้ครูเงาะกับครูปาย ก็ให้เด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
เจ้าต้นข้าวเอ๋ย เคยเป็นข้าวเปลือก เจ้าถูกคัดเลือก จากเมล็ดข้ ว แม่หาบจากบ้าน ไปหว่านกลางนา ขอน้ำจากฟ้า ขอรักจากดาว ขอนมจากดิน มาให้เจ้าดื่ม ขอยืมใบตอง มาป้องกันหนาว ขอรุ้งเจ็ดสี มาอยู่อาศัย ปลูกบ้านไกลไกล ดวงใจสีขาว ค่อยเติบค่อยโต เป็นต้นเป็นกอ นะแม่นะพ่อ จะรอหุงข้าว จะเป็นข้าวเหนียว หรือเป็นข้าวเจ้า ก็จะเป็นข้าว ของแผ่นดินเอ่ย
อ่าละครับเด็กๆนะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับครูปายนะครับ จะพาเด็กๆนะครับ มาทำนะครับใบงานเสริมทักษะนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เด็กนะครับเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับลักษณะของข้าวไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำใบงานนะครับอ่ะเอาใบงานขึ้นมาเลยครับใบนี้ นะครับอ่ะทีนี้มาดูครับ ใบงานของเราเขาบอกว่าให้เด็กๆนะครับ ลากเส้นนะครับ ตามลูกศรเห็นไหมครับ จะมีลูกศรสีแดงๆอยู่เห็นครับ ลูกศรสีแดงอยู่บนโต๊ะเห็นไหมครับ เราจะมาลากเส้นตามรอยจุดปะ ให้เป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของเด็กผู้ชายนะครับกำลังรับประทานอาหาร นะครับ มีข้าว นะครับ มีไส้กรอก มีไข่ดาว มีนม แล้วก็มีน้ำ เห็นไหมครับอ่าทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลากเส้นตามรอยจุดปะ โดยนะครับ เด็กๆดูนะครับ จะมีลูกศรอยู่ที่มุมตรงนี้ นะครับ มุมโต๊ะของ เด็กชายคนนี้นะครับอ่าเรามาดูลูกศรอันแรกก่อนนะครับ ลูกศรนะครับ เวลาเราลากลูกศรนะครับ เราจะลากจาก ท้ายของลูกศรนะครับ ไปหา ลูกศรแหลมๆนะครับอ่ะดูครูปายก่อนนะ เห็นนะครับลูกศรชี้ไปทางนี้นะครับเราก็ต้องลากตามลูกศร อ่าดูนะ ขีดตามมาเลยจับดินสอแน่นๆนะครับ ลากช้าๆนะครับอ่าโต๊ะเสร็จแล้วหนึ่งรูปนะครับต่อไปนะครับเรามาดูลูกศรข้างล่างเห็นไหมครับสีแดงตรงนี้ลูกศรข้างล่างโต๊ะนี้นะครับจากซ้ายมือไปขวามือ เห็นไหมครับ หัวลูกศรแหลมๆนะครับชี้ไปทางไหนเราจะลากตาเส้นนะครับตามไปฝั่งนั้นนะครับ จากซ้ายนะครับไปขวา อ่าดูครูปายก่อนนะ อ่าเห็นครับค่อยๆจับดินสอจับแน่นๆนะครับ ค่อยๆลากตามรอยจุดปะให้ตรงรอยจุดปะนะครับลากช้าๆอ่านะครับภาพใบงานใบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอ่าดูอีกรอบนึงนะครับข้างบนนะครับจากขวามือ ไปซ้ายมือ ข้างล่างจากซ้ายมือมาขวามือ ข้างบนเห็นไหมครับลูกศรสีแหลมแหลมแหลมตรงนี้นะครับเราลากตามไป อ่านะครับ ใบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับใบที่สอง ใบนี้นะครับใบที่สองเอาขึ้นมาเลย อ่าใบนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนเดิมครับให้เด็กๆนะครับลากเส้นนะครับตามรอยจุดปะนะครับเป็นภาพของต้นข้าว เห็นไหมครับโดยนะครับให้เด็กๆสังเกตที่ลูกศรสีแดงๆเห็นไหมครับจะมีลูกศรสีแดงๆขึ้นอยู่นะครับให้เราลากตามรอยของหัวลูกศรเห็นไหมครับ อ่ะมาดูต้นข้าวข้างบนก่อนเลยเห็นไหมครับ อ่ะต้นข้าวต้นหนึ่งต้นจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับใบของต้นข้าวสองรวงข้าว เห็นไหมครับ อ่าใบของต้นข้าวจะเป็นสีเขียว รวงข้าวของเราหรือเมล็ดข้าวนะครับจะเป็นสีเหลืองทอง อ่ะเรามารากเส้นกันก่อนนะครับมาเริ่มที่ใบของต้นข้าวนะครับเด็กเห็นครับลูกศรข้างล่างนะครับ ทุกครั้งให้เราเริ่มที่จุดวงกลมนะครับขึ้นไปหาหัวลูกศรแหลมๆอ่ะดูครูปายก่อนนะ จากตรงนี้นะครับจุดกลมๆตรงนี้ นะครับลากขึ้นมาแล้วก็ลากลงมา อ่ะอีกรอบหนึ่งนะจากล่าง เฉียงขึ้นมาข้างบนจากนั้นนะครับเราลากตามหัวของลูกศรลงมาเลย อ่าอันนี้เป็นใบของต้นข้าว นะครับทำทั้งสี่ใบเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเมื่อทำใบเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่รวงข้าวของเรา นะครับรวงข้าวเด็กๆเห็นไหมครับลูกศรอยู่ ตรงไหนเราจะเริ่มตรงนั้นนะครับเริ่มจากจุดวงกลมนะครับแล้วขีดขึ้นไปนะครับหา ลูกศรหัวแหลมๆเห็นไหมครับจากจุดวงกลมขึ้นมาหาหัวแหลมๆตามหัวของลูกศรเลยเราก็จะลากจากข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนอ่ะดูครูปายนะครับ จากข้างล่างนะครับลากขึ้นมาข้างบน อ่าแบบนี้นะครับรวงข้าวมีสามรวงเราก็ลากทั้งสามรวง นะครับข้างบนอ่าต้นข้าวต้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว นะครับอ่าต่อไปมาดูต้นข้าวต้นที่สองข้างล่างนะครับ ต้นข้าวต้นใหญ่นะครับเหมือนเดิมครับเราจะลากจาก ใบของต้นข้าวข้างล่างนะครับเห็นลูกศรปุ๊บเรามาชี้เลยนะครับจะมีจุดวงกลมนะครับอยู่ที่ท้ายของลูกศร เราก็ จิ้มลงไปแล้วก็ลากนะครับจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็จากจุดวงกลมนะครับ ไล่ตามหัวลูกศรลงมานะครับแบบนี้อ่าอันนี้คือการเขียนตามรอยจุดปะนะครับ ใบของต้นข้าวต้นที่สองนะครับต้นใหญ่ต้นนี้มีทั้งหมดกี่ใบนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีสี่ใบเหมือนกันเลยนะครับอ่าเหมือนเดิมครับต่อไปเรามาดูที่รวงข้าว รวงข้าวของเราเห็นไหมครับ วิธีการเขียนตามรอยจุดปะเหมือนเดิมครับเด็กๆหาลูกศรก่อนอันดับแรก นะครับเมื่อเราเจอลูกศรแล้วนะครับให้เด็กๆจับดินสอจิ้มไปเลยนะครับ จากจุดวงกลมนะครับให้เราขีดเส้นนะครับไปตามหัวลูกศร เห็นไหมครับหัวลูกศรแหลมๆชี้ทางนี้เราก็ลากเส้นจากข้างล่างนะครับขึ้นไปข้างบน ดูครูปายก่อนนะ จากข้างล่างนะครับลากตามรอยจุดปะ ขึ้นมาข้างบนช้าๆแบบนี้นะครับรวงข้าวมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามอ่ารวงข้าวข้างล่างก็มีสามอัน อ่าทีนี้ อ่าเมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะครับให้เด็กๆนะครับทบทวนดูสิครับว่าเราเขียนครบทุกจุดหรือยัง นะครับเมื่อครบแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับลักษณะของข้าวนะครับแบบนี้เราจะเรียกว่ารวงข้าวหรือข้าวเปลือกนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับครูปายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เพราะว่าจะต้องเข้ามา